นี่ฮะเหยื่อ วันนั้นเอาตับซิ่งมาวันนี้เอากุ้งซิ่งมานะ นี่ทิ้งไปเลย ตัวแรกมาแล้วนะครับตัวไซส์ใหญ่เลยนะไซส์ใหญ่เลยนะ อย่ากุ้งขาวเราทำงานนะ รอวัดนะ เอาโดนนะโอ้โหตัวเล็กเนี่ยตัวเล็กจริงๆ หย่อนแล้วตอดเลยหย่อนแล้วตอดเลย ปลาทันใจนะ เนี่ยเริ่มโลสายนะ ไปแล้วนะโอ้โหปลาทันใจ ไปแล้ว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 โอ้โหแม่งตัวเล็กอ่ะ เอาเอาเอาอุ้ย อุ้ยกลืน เฮียลงไส้ไปแล้วมั้ง ครับผมก็มาสรุปผลงานนะครับ อ่ะมาดูปลาในกระป๋องเลยดีกว่า เฮ้ไม่ได้ <laughs> อยู่นี่นะผมอยู่นี่นะนี่นะครับผมได้ สิบเอ็ดตัวนะมี